ผมใน TWKP กับ ไอ้หน้าคล้ายๆปอดแผนที่คล้ายๆปอด น่าจะเป็นปอดของเมืองอะไรสักเมือง โอเค วันนี้อยู่ในด่านชีเดสแมท เป็นโหมด แบบ battle กันอย่างเดียวฮะมียึดธงยึดอะไรฮะฆ่ากันให้ตายในฝั่งหนึ่ง ซึ่งเราเลือกจุดลง B นะเปลี่ยนตำแหน่งได้นี่ เปลี่ยนเป็น C อะ จะใกล้กว่านะโอ้การาดลงไปแล้วกันนะ ให้ศัตรูสุดๆไปเลย ลงมาก็ได้เปิดเลยอะ ลงมาก็ได้เปิดกันเลย โอ้โห ไปยิงโดนนะ แต่ถ้าไม่เข้าเลยเวรกรรม แต่ตอลิ่งนี่ต้องอยู่ใกล้ๆกว่านี้ ว่า จะยิงเข้า โอ้โหขนาดโล่กลางอยู่นะครับเนี่ย กันเธอไม่ได้เลย โอ้ย ฟ้ามา <coughs> แต่คุณหารู้ไหมว่า โอ้ หลบอยู่ในกระบะบังเกอร์กันอย่างเดียวเลยอะ โอ้จะตายแรงมาก <coughs> จะตายเลยนะเมื่อกี้ แรงจริง โอ้ย นี่ยังไม่โดนตายได้ไงอะครับ งงเลย ผมนี่งงเลย แรงขนาดนั้นเลยบอก เอ้ย นี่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  นี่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  ก่อนลงก่อน อันตราย อันตราย จะยิงยิงไม่ยั้งเลยว่ะ จะไปกันเดินจะตายเบอร์บายปุย ไม่ไหวอะไปให้ถึงจุดหมาย ยิงทิ้งก่อนนะ มันรีโหลด 10 วิถึงจะบุกต่อได้ ซึ่งลูกศรเขาน่าจะหมดแล้ว ผมว่าเราน่าจะต่อเขาต้องเข้าตอนลูกกระสุนเขาหมดว่ะจะเกิดประสิทธิภาพดีสุดนะ แต่ตอนนี้ คันไม้คันมือเหลือเกิน ขอก่อนเลยละกัน นี่ไง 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 เป็นยังไงล่ะ เฮ้ย เขาก็ฮิวอ่ะ เขาฮิวอ่ะทำเล่น นี่เขาก็ฮิวได้เวน เอาไงอ่ะ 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 ลูกสุนหมด ลูกสุนหมด ทำเป็นเล่นไป แต่นี่ถ้าเราตายนี่เท่ากับแจกเลยนะ ซึ่ง เราตายแล้ว โอเค คิวหนึ่งนะ ไปเลยฮะ ไปด้านข้างอีกแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นเขาไม่หลบเนี่ย โอเค ได้ double kill แล้ว ยุทธการสถานตับ โอ้โห ปืนพังหมด โอ้ ซีเดิมฮะ เอาลีโอมาฮะ ลีโอฮิวได้ มา ฝั่งมันเหลือ3 หรือว่ารอเกิด หรืออะไรสักอย่างฮะ นี่จะเลือกจุดเกิดอยู่หรือเปล่า นั่นนะ มาละ ซีฮะ บอกแล้ว ผมเลือกจุดเกิดอยู่ อาจจะทำให้เราตายใจฮะ คิดว่าเราจะชนะเขาแล้ว ไปไหนได้ มันจะตายแล้วเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย <coughs> มันรีโหลดเรื่อยๆจริงนะ แต่กระสุนมันน้อยไปหน่อยฮะ ข้อเสียของปืนนี้ <coughs> ยิง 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 เอาให้หลุด เอาให้หลุด โอ้โห หลังกูมันมีอะไร มึงยิงกันจังเนี่ยเพื่อน เป็นตัวบังกระสุนเลย เป็นกรรมโทษ เนี่ยยิงไปละ เก็บเงิน เย้ อะไรล่ะ เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง โอ้โห ตัวนี้ตาย ตัวนี้จะตาย ไม่ถึงแล้วนี่ประเด็น มาล่าเหรอ เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปกิน โอ้ เล่นกับแป๊บนึง โอ้ ไม่มีใครตายเลยวะ โอ้โห คนเยอะกันทั้งนั้น ตกลงต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่า ทุกคน ผมจะลงไปข้างล่างฮะ ยุทธการสถานตับนั่นเอง รอบกัดแต่มันเรื่องของเราอยู่แล้ว โอ้โห นี่มันสะพานฮอกวอตส์หรือเปล่าเนี่ย ที่ทิ้ง ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ลงไป ผมว่าใช่เหรอ ผมว่ามันต้องได้ไอเดียมาจากฮอกวอตส์แน่ๆลืมไปแล้วฮะ ณ จุดนี้ มันจะเกิดอะไร โอ้ลูกศูนย์หมดเดี๋ยวก่อน เป็นหุ่นอังกฤษนะ หุ่นโรมัน กระสุนมาแล้วเจอกันฮะ โอ้ลูกศูนย์เดียวหมดเลยว่ะ โอ้ท่านมาช่วยด้วยเวรกรรมแล้วกู อาการ บากจัด แต่เราต้องอย่ายิงอย่าหยุดยิงอย่าหยุดอย่าหยุดนะ อย่าหยุดเลยจะช่วยคุณได้ โอ้โหจุดเกิดเลยนี่ว่ะเดี๋ยวก่อนโอ้โหพลาดเลยไม่กอด6 5 4 3 2 1 1 1ไม่ทันตายเวรกรรมกู จะแพ้ ตายคนแรกกันนะคนเล่น หลังกูมีอะไรยิงกันยังเลยเพื่อนขอเดินไปหน่อย ยักษ์อีกแล้ว ยักษ์อีกแล้วครับ ยักษ์มาเล่นกันจังเลย โอ้ดีนะเก็บโล่ทันมีโล่ไว้ใช้ยามแก่เฒ่า เวรกรรมแล้ว เราต้องรอฮิวอะ เลือดเราก็น้อยด้วย ยิงถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ โอ้โหโล่พังโล่หายเลยโอ้ฟื้นฟูได้อยู่ ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ เฮ้ยทำไมโล่กูไม่ขึ้นเลยเฮ้ย ขึ้นมาหน่อยเถอะโอ้ เดี๋ยวเราจะลำบากนะ ขอทีเถอะเนี่ยขอเถอะโอ้โห อีกนิดอีกนิดชีวิตแจ่มใสฮะ ไม่ตายให้ด้วยสุดยอดจริง เฮ้ยหุ่นสุดท้ายแล้วนี่หว่า เวรกรรม จะเป็นให้นานอย่างนี้ ชีวิตกูที่ <coughs> พอจะตายฟรี พอจะตายฟรีเราเป็นโลได้นะ โอ้เราปืนข้างบนปืนเดียวฮะ ชีวิตจะหาไม่ โอ้โหหลบไปจากตรงนี้ไม่ได้เลย ว่างั้นแหละ ขี่เหลือ2ตัว เพื่อนก่อน เป็นได้แค่โล่ว้าจะตายเดี๋ยวก่อนหลบ จะต่ำมาเลยนะเห็นเลยกูจะหมดเป็นกรรม เราเป็นได้แค่โล่กับปืนแล้วฮะตอนนี้ เรายิงปืน โล่ก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเราโล่ทำงานปืนก็ปืนข้างหายหมดแล้วอ่ะเป็นกรรม ยิงไฟฟ้าไปได้อยู่โอ้เลือดจะหมด ฟังโล่ฟังโล่ฟังโล่ จะโดนหล่อยตกตอนไหนก็ไม่รู้อะ ไปได้เท่านี้โอ้ยกลางโล่โอ้เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ เกือบตาย เกือบตายอะ กลางโล่เลยมาเหลือตัวเดียวจะสไลด์กันเชีย ไปไปเพื่อนนำไปเพื่อน นำเลยฮะนำเลย ไม่เข้าอยู่แล้ว โล่มีโล่อยู่อ้าว พังคู่เลยเหรอ ได้ชนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆประมาณนึงเนาะ มันอยู่แหละโอเคฮะเริ่มวันนี้นะฮะเจอกัน